โอเคไหม คะ
โอ
สวัสดี้ปีใหม่ค่ะท่านผอ
ย โอ้ยขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
อาจิโบ
ไป
มากเลยจีโบกับ
อ่ะหันมา
อาหัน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 ออกมาอย่างนี้พี่
พี่เด้อ เออเอาไปไปนู่นไปไปเอาเอาเอา
อาอาจิโบอวยพรท่านผอหน่อย
เอาอวยพรหน่อยลูกโอ้
ขอให้ท่านผอมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็ง
ขยับมาคุณครูจะถ่ายรูป
โอเคโอ้
อ่า
เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งนะ
ก็เดี๋ยวก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะ
ค่ะ
แล้วก็น้องกับพี่จีโบ แล้วก็มีความสุขนะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับโอเคเยี่ยมมากเลยลูกเก่งมากเลยขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่โอ้วันนี้
ขอบพระคุณค่ะ ไหวไหมคนเดียว
ถือไหวไหมเนี่ย
อ่ะ
ไปเลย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 
ไปเลยไปเลยไม่เป็นไร
ไปเลย สวัสดีครับ
ร่างกายแข็งแรงนะคะคุณครูมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณที่เอ็นดู
เอา เอา
เอาสิคะ
เอาสกอตไปให้คุณครูจอยค่ะ ห้องปสอง
ไอ้
นะ
ใจมากคนสวยเหมือนกันเด้อ
เอาอวยพรให้คุณครูหรือยังคะ
ให้เรียนเก่งๆอวยพรแล้วเมื่อกี้นี้
ให้คุณครูใจสุขภาพแข็งแรงได้หลานเร็วๆ
ให้เรียนเก่งๆ มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะที่เอ็นดูหนูบอกเสีย
ค่ะ
ไป ไม่เห็นหรอ
อะไร
พูดมันเขิน
ห้อง
มีความสุขมากๆเอาหันมาทางนี้หันมาทางนี้ ไอ้พูดมันร้องไห้แล้วป๊อปไอ้บ้า เอาบอกครูสวัสดีปีใหม่ ขอบคุณนะที่ให้เรายืมสมุด เดี๋ยวเราจะยืมเธออีกอยู่นะไม่ใช่แค่นี้นะ โอเคไหม นี่นะคะตัวที่น้องพุธได้คือตัวนี้แทนแทนแทนหยิบออกมาเร็ว
ได้น้องน้องหมวกแดง
ว้า วน่ารักจังเลย
กินช็อกโกแลต
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบชอบชอบมากแต่
ชอบ
หนูอยากได้ตัวนี้
ชอบมาก
หนูอยากได้ตัวนี้อ่ะมันไม่ได้
ไหน
เดี๋ยวน้อง
แล้วทำไมหนูจุ่มไม่ได้ล่ะ
หนูดวงไม่ดีหนูดวงกาด
หนูได้ตัวนี้ใช่ไหมไหนวะ อ๋อตัวนี้เออใช่น่ารักดีอ่ะให้มิงถือก่อนก็ได้ค่ะคุณโค้ชไปให้คุณครูข้างในไป ดี
ไปไปเข้าไปก่อน
โห สวัสดีค่ะ อาจจะมีสวัสดีปีใหม่คุณครูแล้วก็อวยพรให้คุณครูด้วยค่ะ เอากระเช้ายื่นให้คุณครูดิ
คุณครูทางนี้ก็ได้จะมีมา
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้ให้ของเด็กๆกิน ปีใหม่ให้เด็กๆทานด้วยกันในห้อง
ขอบคุณค่ะ
โอเคไหมไปไป
ขนมเต็มห้องเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งนะ
เดี๋ยววันพฤหัสหน้าจะเลี้ยงปีใหม่